หนูไม่โทรมา ว่าไงลูกไม้
โหแม่ทำอะไรอยู่อ่ะ
นี่แม่พาพาอยู่
เออแม่ช่วยโอนเงินให้หนูก่อนหมื่นหนึ่งได้ไหม
เงินเดือนหมดแล้วเหรอลูกเอ้าเออหรือเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า
พอดีรถหนูเสียกลางทางอ่ะแล้วหนูเรียกช่างมาแล้วหนูต้องจ่ายค่าซ่อมให้เขาเลยอ่ะแม่
โอ้ยเป็นอะไรหรือเปล่า
หนูไม่เป็นไรแม่แต่ช่างเขารับแต่เงินสดแล้วหนูมีเงินสดไม่พออ่ะแม่ช่วยโอนให้หนูก่อนได้ไหม
อ๋อได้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 ลูกดูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่แม่หาเครื่องโอนเงินก่อนเอ๊ะอยู่นี่อยู่นี่นี่
แม่รีบโอนหน่อยนะเดี๋ยวหนูต้องไปธุระต่ออ่ะ
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงลูกโอ้ยเข้าแอป โอ้ย ใครมาแป๊บนึงนะลูกนะมีคนมา
โอ้แม่คุยกับใครอะเสียงดังไปหน้าบ้านเลย ทำไมทำหน้างั้นอะแม่ แม่รีบโอนมาเร็ว โอนยังอะแม่
อ๋อม
ขาวไหมีคะพี่
สายโทรมาให้กดเก้า
พี่ชอบไหมคะ
ค่ะว่าไงบ้างคะ
มี
อยากดูมากกว่านี้ป่ะ
มีสายโทรมาบอกบอกให้กดเก้า
พาหนูเข้ากลุ่มสิคะ
ก็เลยกดเก้ามา
เดี๋ยวหนูให้ดูมากกว่านี้อีก
อ่าค่ะ อ่างั้นรบกวนคุณลุงแจ้งชื่อและนามสกุลค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเป็นคนอ่ะทำการตรวจสอบให้ค่ะ
หนูมีคลิปเด็ดๆส่วนตัวเพียบเลยนะคะ ดึงหนูเข้าด้วยนะ
อ๋อบอกชื่อด้วยหรือครับ
ค่ะ
อ๋อชื่อนาย นายนายหัว
อะไร
นายหัวควยแดงแจ๋
ค่ะ
นามสกุล นามสกุล
ค่ะ
ครับ
ค่ะแจ้งมาเลย
นามสกุลหัวควย
ค่ะแจ้งค่ะแจ้ง
ครับหัวห
อ่ะชื่อัหัวชื่อหัวชื่อหัวควยนามสกุลก็หัวควยเหรอคะ
ว ครับผม
แสดงว่าเป็นคนหัวควยนั่นเนี่ย
ครับผม ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ ดิฉันวรัญญาน้ำสินโทรจากธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ราชบูรณะรบกวนคุณฟ้าแจ้งชื่อนามสกุลเพื่อตรวจสอบข้อมูลในระบบด้วยค่ะ
ชื่อนายหำใหญ่ครับ
ใหญ่มากไหมคะ
ครับผม
เอาไปแขวนคอตัวเองนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ ดิฉันว่า